สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพดีนาที Talk ครับ วันนี้เราจะมาสรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ เกี่ยวกับสิทธิ UCEP หรือเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีสิทธิทุกที่ที่คนไทยทุกคนควรรู้ไว้เลยครับ คือเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว การรู้ข้อมูลนี้ไว้อาจจะช่วยชีวิตคุณหรือคนใกล้ตัวได้เลย ประเด็นแรกเลยนะครับ สิทธิ UCEP คืออะไร ก็คือนโยบายที่ให้ผู้ป่วยฉุกเฉินในระดับวิกฤต สามารถเข้ารักษาในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้ทุกแห่งเลย ไม่ต้องสนใจเลยว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก หรือจนกว่าจะพ้นขีดอันตรายครับ แล้วอาการแบบไหนล่ะที่เรียกว่าเข้าข่ายวิกฤต ลอง checklist เบื้องต้นตามนี้ดูนะครับ อย่างแรกคือ หมดสติ ไม่รู้สึกตัวหรือไม่หายใจ สอง คือหายใจลำบากมาก หอบเหนื่อยรุนแรง สาม เจ็บหน้าอกแบบเฉียบพลัน เหงื่อแตก ตัวเย็น และสุดท้ายก็คือ แขนขาอ่อนแรงไปซีกหนึ่ง พูดไม่ชัด หรือมีอาการชักต่อเนื่องครับ สรุปก็คือ หากเจอสถานการณ์ฉุกเฉินที่เข้าข่ายวิกฤต ไม่ต้องลังเลเรื่องสิทธิหรือโรงพยาบาลเลยนะครับ ให้รีบไปที่ที่ใกล้ที่สุดก่อนเป็นอันดับแรก โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี เราอยากให้คุณมีสุขภาพดีทุกวัน ติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์พุธและเสาร์นะครับ